เม็ดเลือดขาวเท่าไหร่ ที่คุณหมอจะปฏิเสธการรับคีโม สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบบอกเล่าสุขภาพเจี๊ยบ Better Health กลับมาอีกแล้วนะคะ กับคำถามของผู้ป่วยโรคมะเร็ง เพื่อนๆทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าพี่เจี๊ยบนั้นทำงานทางด้านของการแนะนำให้ผู้ป่วยนั้นได้เตรียมความพร้อมร่างกาย ก่อนจะเดินเข้าสู่กระบวนการรักษา และขณะที่กระบวนการรักษาเกิดขึ้นแล้ว ร่างกายจะต้องแข็งแรง และรับการรักษาต่อเนื่องให้ได้ และหลังจบการรักษา ร่างกายผู้ป่วยก็ต้องแข็งแรง และสามารถใช้ชีวิตดำเนินตามปกติของตัวเองได้ นั่นคืองานของพี่เจี๊ยบ วันนี้กับคำถามของเพื่อนที่ถามเข้ามาว่า แล้วในขณะที่เราเป็นมะเร็ง เม็ดเลือดขาวเท่าไหร่ ที่คุณหมอจะปฏิเสธ ให้เรากลับบ้านแล้วรับคีโมไม่ได้ ต้องบอกว่าเป็นภาวะของการเสียโอกาสอย่างมากนะคะ เรารอมาตั้ง2 สัปดาห์ รอแล้วต่อกระบวนการรักษาที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่แล้ววันที่คุณหมอนัด เม็ดเลือดขาวกลับไม่สูง เท่าที่ควรจะเป็น และสูงพอที่คุณหมอนั้นจะให้คีโมเราได้ จึงเป็นปัญหาค่ะ เพราะเราก็จะรับคีโมไม่ได้ กลับบ้านไปต้องไปรออีก1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ อย่าลืมว่าทุกครั้งเป็นไปไม่ได้ที่ปฏิเสธแล้วพรุ่งนี้คุณมาใหม่มะรืนนี้คุณมาใหม่ อย่าลืมว่าคุณหมอรักษาไม่ได้รักษาเราคนเดียว ยังมีคิวของผู้ป่วยอีกเยอะแยะมากมายที่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับคีโมไม่ได้จากเม็ดเลือดขาวต่ำและถูกปฏิเสธ นั่นหมายความว่าเราเสียโอกาสไปอีก 1-2 สัปดาห์ที่ต้องกลับไปพบกับคุณหมอใหม่ ยาคีโม พี่เจี๊ยบบอกทุกครั้งนะคะ ว่าคีโมนั้นใน1เข็ม ฤทธิ์ของการทำลายเซลล์มะเร็งนั้นเขามีระยะเวลา คุณหมอถึงได้นัดเราว่า 2 สัปดาห์บ้างละ 1 สัปดาห์บ้างละ 12 วันบ้างละ ซึ่งเขาในการนัดหมายในแต่ละครั้งนั้น สอดคล้องกับประสิทธิภาพของคีโมในการที่จะรักษาในแต่ละครั้งด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราถูกยืดออกไป การยืดเวลาออกไป คีโมย่อมฤทธิ์อ่อนแออ่อนแรงลง เพราะฉะนั้นเมื่อคีโมอ่อนแรง เซลล์มะเร็งตัวที่แข็งแรงกว่ามีโอกาสกลับมาได้ พี่เจี๊ยบมีโอกาสที่ได้อ่านหนังสือเยอะแยะนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่พี่เจี๊ยบมีติดบ้านนะคะ เป็นหนังสือที่พี่เจี๊ยบใช้ในการศึกษา บางครั้งเวลาที่เราไปพบแพทย์ เราไม่สามารถที่จะถามแพทย์ได้ทุกเรื่อง ได้ทุกอย่าง บางครั้งคำถามที่เราจะถาม เราก็ไม่รู้ว่าเราจะถามอะไร เพราะฉะนั้นการที่เรามีหนังสือเล่มนี้ไว้ แล้วเราได้ศึกษาเองบ้าง ก็จะถือว่าเป็นการดี ที่เพื่อนถามมาว่าแล้วเม็ดเลือดขาวเท่าไหร่สำหรับเราในการดูแลที่จะไม่ให้คุณหมอนั้นปฏิเสธเรา หนังสือเล่มนี้ที่เขียนโดยพลเอกประสานเปรมสกุลนะคะ ท่านเขียนไว้ว่าโดยเม็ดเลือดขาวของเราก็คือ WBC นั้น มีค่าอยู่ที่ 5,000 ถึง 11,000 เซลล์ในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นโดยปกติ มาตรฐานของโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาล ก็จะไม่เหมือนกัน บางโรงพยาบาลอาจใช้มาตรฐานอยู่ที่ 4,000 4,500 5,000 แล้วแต่ว่าคุณหมอท่านไหน จะมีมาตรฐานหรือโรงพยาบาลนั้นจะมีมาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ ถามว่าค่าเท่าไหร่ ที่ไม่ควรที่จะให้ต่ำเกินไป และไม่เสี่ยงถูกปฏิเสธ แน่นอนพี่เจี๊ยบทำงานและวัดผลจากลูกค้าจากผู้ป่วยมานานเนี่ยนะคะ ซึ่งที่เห็นมาตลอดก็คือไม่ควรจะต่ำกว่า 4,000 ไม่ควรจะต่ำกว่า 4,000 นะคะ เพราะถ้าต่ำกว่า 4,000 นั่นคือต่ำเกินไปแล้ว การที่ค่าเม็ดเลือดของเรานั้นอยู่ที่ระดับ 4,000 ก็ไม่ได้หมายความว่า ตัว เม็ดเลือดของเรานั้น 4,000 แล้วทำให้เรานั้น สามารถที่จะแข็งแรง สามารถที่จะ ปลอดภัยจากกระบวนการรักษาที่คีโมที่จะเกิดขึ้น บางครั้ง 4,000 เป็น 4,000 ของเม็ดเลือดขาวที่อ่อนแอมากๆ เป็นอย่าลืมว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวก็เปรียบเสมือนเซลล์ของมนุษย์ มีตัวอ่อน มีตัวแก่ มีอนุบาล มีคนหนุ่มสาว มีวัยหนุ่มสาว มีวัย ชรา มีที่กำลังเจ็บป่วยอยู่โดนคีโมเข้าไปแล้วกำลังจะแย่แล้ว ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราไม่ทราบเลยว่าในกระบวนการเหล่านี้เซลล์เหล่านี้อยู่ในร่างกายเรามากน้อยแค่ไหน เพราะนั้น งั้นการที่เราไม่ทราบ จะเป็นการทำให้เรานั้นเสียโอกาส ถึงแม้เราอาจจะรับได้ แต่รับแล้วเราอาจจะอ่อนเพลีย ร่างกายเราอาจจะทรุดลงไปแบบชนิดกระทันหันเลยเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เม็ดเลือดขาวของเรานั้นแข็งแรงและต่อสู้ และพร้อมที่จะรับคีโมต่อไปได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นพี่เจี๊ยบมาบอกกัน ก็ฝากว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยทุกท่านอ้ออย่าลืม พี่เจี๊ยบมาแนะนำว่าทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาล เพื่อนๆต้องอย่าลืมขอผลเลือดกลับบ้านนะคะ เราจะได้รู้ว่า ตลอดเวลา 2 สัปดาห์ที่เราดูแลตัวเองนั้น เราดูแลตัวเองดีแค่ไหน เม็ดเลือดของเรานั้นดีแค่ไหน เราจะได้เอามาเปรียบเทียบกันได้ไงนะคะ นั่นแหละค่ะก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะสามารถทำให้เรานั้นปลอดภัยได้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน พี่เจี๊ยบหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย สนใจยังไงแล้วเอ๊ะเม็ดเลือดขาวของพี่ของน้องของหนูไม่ขึ้นมาสักทีนึงทำยังไงดีจะให้ขึ้นมาได้ดีเหมือนอย่างคนอื่นๆเขา พี่เจี๊ยบมีสารอาหารในการแนะนำนะคะ ยังไงก็ติดต่อมาตามท้ายคลิปนั้น สารอาหารของพี่เจี๊ยบเพิ่มเม็ดเลือดขาวได้จริงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบพระคุณมากที่ติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สุขภาพดีฟื้นฟูร่างกาย เพิ่มเม็ดเลือดขาว บำรุงไต ไปกับพี่เจี๊ยบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลดีๆ ฟรีไปด้วยกันเลยนะคะ